สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องน้าหมี Channel วันนี้นะครับวันพุธที่ 9 พฤศจิกายน 65 วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทาง ศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลข ฮานอย 3 รอบอีกเหมือนเดิม สำหรับ ผลงานเมื่อวานนะครับน้าหมีไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อัดคลิปลงนะครับก็เลยโพสต์ให้ในชุมชน ก็ แตกนะครับสำหรับฮานอยเราเมื่อวานนี้ 52 นอยพิเศษนะครับแล้วก็มาแตก 30 นอยปกติ ส่วนนอย VIP หลุดไปนะครับ ก็ถือว่าผลงานมาดีครับเมื่อวานก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามแนวทางของน้าหมีด้วย วันนี้ ก็มาดู นะครับแนวทางของเราต่อว่าจะมีเลขตัวไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเขียนให้เลย วันนี้ นะครับ ฟัน3นะครับ แนวทางฮานอยวันนี้ฟัน3รอง6ฟัน3รอง6นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ เมื่อวานนี้ตัวฟัน ตัวรองนะครับวิ่งรูดก็เข้านะครับ อย่าลืมนะครับวิ่งรูด ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เจาะนะครับผมจะเจาะ2ตัวให้ ตัวแรก31 32 36 37 61 62 65 67 3ตัวนะครับผมเน้นให้3ตัวแล้วก็2ตัวเน้นให้2หางนะครับปรับสูตรใหม่แล้ว สูตรนี้เมื่อวานนี้ลองสูตรใหม่ก็เดินดีนะครับ วันนี้ปรับสูตรใหม่ ก็คือปรับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้เดินสูตรนี้ต่อไป3 6 1 5 3 6 โอเคไหมครับ ชอบไหมครับทุกคน ตัวเน้นนะครับก็คือเน้น36แล้วก็เน้น61นี่คือแนวทางฮานอยวันนี้นะครับจะถูกหรือผิดก็ขึ้นอยู่กับสูตรนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทางช่องก็ ไม่ได้การันตีว่าจะถูก หรือผิดนะครับก็ฝากพิจารณา ลงไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันในคลิปหน้า อ๋อลืมไปครับท่านผู้ชม ลืมไปครับ FC ทุกท่าน วันนี้นะครับน้าหมีก็จะจุดธูปด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้มีลาวด้วย นะครับจุดธูปเดี๋ยวน้าหมีจะไม่ได้อัดคลิปนะครับจุดธูปจะโพสต์ลงให้ในชุมชนนะครับอย่าลืมนะครับ ธูปนะครับ อย่าลืมเดี๋ยวน้าหมีจะโพสต์ลงให้ในชุมชนประมาณไม่เกินบ่าย 3วันนี้นะครับก็คือวันที่9พฤศจิกายน65นะครับไม่เกินบ่าย 3น่าจะประมาณบ่าย 3บ่าย 3 ครึ่งนะครับมาลุ้นตัวเลขกันสำหรับธูป ดอกนี้นะครับมาลุ้นลาวแล้วก็ลุ้นฮานอยกัน โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ